สวัสดีครับคุณผู้ฟังทางบ้านทุกท่าน ขอต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่ช่องหัวใจนาคา กับรายการนาคาทำนายดวง ซึ่ง อี พี นี้จะเป็นการพูดถึงดาวพฤหัสย้ายราศีก่อนสิ้นปี เสริมบารมี เปิดดวงพลิกชะตา ซึ่งดาวพฤหัสในทางโหราศาสตร์นั้น ถือว่าเป็นดาวที่ส่งผลดีต่อดวงชะตามากที่สุด ถึงขนาดที่โบราณอาจารย์ได้กล่าวไปว่า ดาวทั้งกระดานเสียหมดแต่ดาวพฤหัสดีเพียงดวงเดียว สามารถคุ้มดวงชะตาได้ สิ่งสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ตอกย้ำว่าดาวพฤหัสนั้นมีความสำคัญต่อดวงชะตาของคนเราเป็นอย่างมากนะครับ ใครจะรวย ใครจะสุขสบาย ใครมีโอกาสจะได้เป็นเจ้าคนนายคน ลูกหลานจะเรียนเก่งไม่เก่งนั้น ต้องดูที่ดาวพฤหัสก่อนเป็นอันดับแรก หรือว่าต้องดูดาวพฤหัสนั้นประกอบด้วยทุกครั้งนั่นเอง ซึ่งตรงนี้นะครับ ก็จะดูในส่วนของพื้นดวงชะตาตอนเกิดเป็นสำคัญและในชีวิตช่วงปัจจุบันของคนเราก็จะดูดาวพฤหัสนั้นลอยอยู่ในภพที่ดีไหม อยู่ในมุมที่ส่งเสริมในเรื่องอะไรบ้าง เช่นใครมีดาวพฤหัสมาทับลัคนา ตรงนี้นะครับก็จะส่งผลดีในเรื่องนั้นๆ เช่นนะครับ ดาวพฤหัสเป็นเจ้าเรือนภพการเงินมาทับลัคนา ตรงนี้ก็จะส่งผลดีในเรื่องของการเงินการหารายได้เข้ามานั่นเอง และรวมไปถึงบุญกุศลเก่าวาสนาเก่าก็จะเพิ่มพูนมากยิ่งขึ้น หรือถ้าเกิดดาวพฤหัสนั้นทำมุมเล็ง ตีโกน โยกหน้าโยกหลัง อันนี้ก็จะมีเรื่องราวดีๆนั้นแตกต่างกันออกไปอีก เอาเป็นว่าก่อนที่เราจะไปรับฟังเนื้อหาสาระดีๆภายในคลิป รวมไปถึงเคล็ดลับเสริมบารมี เปิดดวงพลิกชะตา อย่าลืมให้กำลังใจช่องหัวใจนาคาของเรา โดยการกดปุ่มติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และก็รูปกระดิ่งใต้ข้างล่างคลิปนี้ คอมเมนต์เข้ามาพูดคุย เป็นกำลังใจให้กับช่องหัวใจนาคาของเราไปด้วยกันนะครับ เอาละครับ สำหรับ อี พี นี้ก็เป็นของชาวลัคนาราศีพิจิก สำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกนั้น คุณมีดาวพฤหัสเป็นเจ้าเรือนภพกระดุมพระ ที่หมายถึงเรื่องราวเกี่ยวกับการเงินโดยตรงนะครับ และดาวพฤหัสนั้นก็ยังเป็นเจ้าเรือนภพปุตตะ ที่ส่งผลในเรื่องของบุตรบริวาร ลูกน้อง สำหรับชาวราศีพิจิกในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมานะครับดาวพฤหัสนั้นมีการเดินโคจรวิปริต เดี๋ยวเดินหน้าเดี๋ยวถอยหลัง ต้องขอยอมรับอย่างหนึ่งว่าในเรื่องของการเงินชาวราศีพิจิกนั้น ค่อนข้างที่จะลุ่มลุ่มดอนดอน มีความเครียด ฟื้นตัวได้สักพักหนึ่งก็กลับมามีปัญหาอีกรอบ เป็นแบบนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่าเกือบทั้งปีเลยที่ผ่านมานะครับ ต้องขอยอมรับว่าในเรื่องการเงินของชาวลัคนาราศีพิจิกนั้น ค่อนข้างที่จะสาหัสเอาการเลยทีเดียว และนอกจากเรื่องการเงินแล้วนะครับ ยังมีเรื่องของลูกน้องบุตรบริวารคุณนั้น ที่ผ่านมาก็สร้างปัญหาให้คุณนั้นไม่หยุดไม่หย่อน หรือแม้แต่กระทั่งเพื่อนสนิทคนใกล้ชิดเนี่ยแหละนะครับ ตัวดีเลย แต่ข่าวดีกำลังจะมานะครับ หลังจากวันที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไป ยาวไปจนถึงวันที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ชาวลัคนาราศีพิจิก เป็นราศีที่เตรียมเฮ รับข่าวดีเรื่องของการเงินเข้ามาได้เลยนะครับ เพราะอันดับแรกเลยคือ จากนี้ไปดาวพฤหัสนั้นจะไม่มีการเดินโคจรถอยหลังอีกแล้ว เลยทำให้เรื่องการเงินของชาวราศีพิจิกนั้น จะมีความเจริญก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นนั่นเอง และจะมีความสำเร็จมีความโชคดีทางการเงินเข้ามา และการย้ายของดาวพฤหัสครั้งนี้ ย่อมส่งผลในด้านดีอย่างแน่นอนนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกนั้น จากนี้เป็นต้นไปจะเป็นช่วงที่คุณนั้นจะสามารถฟักตัวหรือว่าฟื้นตัวได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ หลายคนหลายท่านช่วงนี้นะครับ หลังจากที่ดาวพฤหัสนั้นมีการย้ายราศีแล้ว ก็มีแนวความคิดเรื่องของการอยากสร้างเนื้อสร้างตัว หลายคนหลายท่านก็มีเกณฑ์การวางแผน คิดถึงเรื่องของอนาคตมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการซื้อบ้านซื้อรถหรือว่าสร้างที่อยู่อาศัย รวมไปถึงนะครับเรื่องของรถราเองก็ตามในช่วงของวันที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไป จนถึงวันที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ชาวราศีพิจิก คุณมีเกณฑ์ความสำเร็จในเรื่องของการเงินเข้ามานะครับ ใครที่อยากจะได้บ้านได้รถ รวมไปถึงใครที่อยากจะมีบุตรมีลูก ดาวพฤหัสนั้นเป็นเจ้าเรือนภพปุตตะ ไปสถิตอยู่ที่เรือนภพพันธุ ชาวลัคนาราศีพิจิกต้องหมั่นทำการบ้านนะครับ อย่าเครียดแต่กับเรื่องงานเพียงอย่างเดียวเอาเป็นว่าจากนี้เป็นต้นไป ดวงการเงินของชาวราศีพิจิกนั้น จะเริ่มดีขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ สำหรับใครที่กำลังรอคอยเงินอยู่ ไม่ว่าจะถูกเขาโกงไป เขายืมไป ทวงถามแล้วไม่ได้คืนสักที หรือถูกเลื่อนนัดจ่ายไปเรื่อยๆนะครับ ชาวลัคนาราศีพิจิกจากนี้เป็นต้นไป อะไรที่มันเป็นของคุณมันจะกลับมาหาคุณอย่างแน่นอน อันนี้ก็ถือว่าเป็นเกณฑ์ความโชคดีเกี่ยวกับเรื่องการเงินที่กำลังจะมาสู่ตัวคุณนะครับแต่ถึงอย่างไรก็แล้วแต่นะครับ ถึงแม้ว่าในเรื่องของการเงินของคุณนั้นจะดีขึ้นจริงๆก็ตาม แต่ในเรื่องของความเครียด โดยเฉพาะเรื่องของบ้าน คนในครอบครัว หรือคนรักคู่ครองเองเนี่ยก็ยังต้องระมัดระวังการมีปัญหาอยู่นะครับ เพราะว่าผลสืบเนื่องมาจากดาวพระราหูที่เป็นเจ้าเรือนภพพันธุเนี่ยได้ย้ายมาสถิตอยู่ที่เรือนภพปัตตนิ ตั้งแต่วันที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา และจะอยู่ยาวไปจนถึงวันที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หลังจากวันที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นไป ดาวพระราหูจึงจะย้ายออกจากเรือนภพปัตตนิ เลิกเล็งมาที่ภพตนุ หรือว่าตำแหน่งของตัวคุณนั่นเองชาวลัคนาราศีพิจิกดวงของคุณจึงจะกลับมาดีแบบจริงๆนะครับ ดีแบบปลอดโปร่งโล่งใจเลยทีเดียวนะครับ แต่ถึงอย่างไรในเรื่องของการเงินจากนี้ไปจะดีขึ้นอย่างแน่นอน ใครที่อยากจะได้บ้านได้รถนะครับ คุณก็มีเกณฑ์ที่จะมีความสมหวังนะครับ แต่ต้องขอให้คุณนั้นอดทนสู้ต่อไป เงินกำลังรอคุณอยู่ข้างหน้านั่นเองนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ยนะครับก็เป็นลัคนาราศีที่เป็นนักต่อสู้นะครับอย่างไรก็แล้วแต่นะครับผมก็ขอเป็นกำลังใจให้กับนักสู้ทุกๆท่านที่จะฝ่าฟันอุปสรรคปัญหาไปด้วยกันนะครับเพราะที่ผ่านมาต้องยอมรับว่าชาวลัคนาราศีพิจิกนั้นค่อนข้างที่จะเหน็ดเหนื่อยเอาการเลยทีเดียวนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของงานนะครับหุ้นส่วนหรือแม้แต่กระทั่งเรื่องของความรักนะครับแล้วก็เรื่องการเงินก็ตามแต่หลังจากนี้เป็นต้นไปดวงการเงินของคุณนั้นจะเปิดมากยิ่งขึ้นข่าวดีความโชคดีกำลังจะมาหาแล้วเพราะฉะนั้นช่วงเวลานี้อย่าเพิ่งท้อครับสู้ต่อไปแล้วความสำเร็จจะเข้ามาหาคุณเอง เคล็ดลับการทำบุญเสริมบารมีเปิดดวงพลิกชะตาสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกนั้นนะครับในเรื่องของการทำบุญควรหาโอกาสไปถวายพระพุทธรูปปางสมาธิหน้าตักตั้งแต่ห้านิ้วขึ้นไปนะครับถ้าเป็นทองเหลืองได้ยิ่งดีเลยเพราะว่าทองเหลืองนั้นจะเป็นสื่อนำพลังงานได้ค่อนข้างดีอันนี้นะครับจะเป็นการหนุนดวงเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะครับรวมไปถึงเรื่องของบุตรบริวารลูกน้องนะครับและก็ยังหมายถึงเรื่องราวของครอบครัวเองก็ตามนะครับเพราะว่าดาวพฤหัสนั้นไปอยู่ที่เรือนภพพันธุนะครับอาจจะเกี่ยวกับเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่คนในครอบครัวนะครับหรือว่าการสร้างเนื้อสร้างตัวช่วงนี้นะครับต้องอาศัยการทำบุญตรงนี้เข้ามาช่วยให้ดวงคุณนั้นปังขึ้นไปอีกหรือว่ามีความเจริญรุ่งเรืองมากยิ่งยิ่งขึ้นไปอีกนั่นเองนะครับส่วนการทำบุญด้วยตัวเลขนะครับชาวลัคนาราศีพิจิกหากจะทำบุญโดยการถวายเงินนะครับควรลงท้ายด้วยเลขสิบเก้าเพราะนั่นคือกำลังของดาวพฤหัสนั่นเองส่วนการเสริมบารมีเปิดดวงชะตานั้นควรหาอัญมณีจากแหล่งธรรมชาติที่มีสีเหลืองทองออกอำพันนะครับได้แก่อำพันแก้วไหมทองบุษราคำนะครับหรือว่าอัญมณีที่มีลักษณะสีเหลืองออกทองนะครับที่มาจากแหล่งธรรมชาติเหล่านี้มาพบติดตัวนะครับเพื่อเป็นการช่วยเสริมบารมีนะครับเรียกทรัพย์เรียกเงินนะครับแล้วก็ดึงดูดโชคลาภเข้ามาสู่ตัวคุณได้นั่นเองนะครับเอาละครับนี่ก็เป็นทั้งหมดของชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับสำหรับดาวพฤหัสย้ายก่อนสิ้นปีเสริมบารมีเปิดดวงพลิกชะตาอย่างไรก็อย่าลืมทำบุญตามที่ผมได้แนะนำไว้ข้างต้นนะครับรวมไปถึงการหาอัญมณีจากแหล่งธรรมชาติมาพบติดตัวเพื่อเสริมบารมีเปิดดวงพลิกชะตาให้กับดวงของคุณนั้นนะครับจากไม่ดีก็จะได้พลิกฟื้นกลับมาดีกลับมาเฮงกลับมาปังจากที่ดวงเฮงดวงปังอยู่แล้วก็จะได้มีความเจริญรุ่งเรืองมากยิ่งยิ่งขึ้นไปอีกนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ก่อนจากกันก็อย่าลืมให้กำลังใจช่องหัวใจนาคาของเราโดยการกดปุ่มติดตามกดไลค์กดแชร์และก็รูปกระดิ่งใต้ข้างล่างคลิปนี้คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยเป็นกำลังใจให้กับช่องหัวใจนาคาของเราไปด้วยกันนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ อี พี หน้า อี พี นี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ